ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะฮะ วันนี้ก็มาพบกันนะที่เดิมนะฮะ ที่ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับ วันนี้กับผมนะครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะฮะทำหน้าที่นะฮะ วันนี้ก็จะพา FC ทุกๆท่านนะครับ มาดูรถนะฮะในตระกูลคอยาวนะครับ ในขนาด 13 ตันนะครับ อันนี้ที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับเป็น SK 135 LC นะครับขีด2นะครับ ตัวนี้จะเดินทางไปยังกรุงเทพนะครับ อันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณพี่กลยุทธ์มากๆเลยนะครับ หรือว่าแบงค์บริการนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นคันที่ 10 พอดีนะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักกันมาตั้งแต่ 120 Mark T แล้วก็ 120 Mark T แล้วก็ SK 135 135 135 นะครับ แล้วก็ SK 70 นะครับ แล้วก็หลังสุด SK 135 บูมยาว LC นะครับ ด้านหลังของเรานี้นะครับ ตัวนี้เป็น YH 04 นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นตระกูล LC นี้เขาจะเริ่มต้นกันที่ YH นะ YH 05 06 โอ้ย ตัวนี้ 06 4ครับ ไม่ใช่ 04นะขออภัยครับ ตัวนี้เป็น 06 <coughs> นะครับ ถ้าชื่อเต็มๆเขาก็จะเป็น SK 135 SRLC นะฮะขีด2 YH 06นะครับ ตัวนี้ถือว่ามาสวยสดงดงามบูมอาร์มนะครับ ยาว 12 เมตรครึ่งนะครับ หรือว่า 12 เมตร 50นะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมานะครับด้านหน้าที่ท่านมองเห็นนะครับที่มาทีแรกนี้ไม่มีนะครับ อันนี้เราทำการติดตั้งให้คุณลูกค้าใหม่นะครับ ก็มีซันรูฟบนนะครับตะแกรงนะครับ แล้วก็การกระจกบานหน้ากระจกบานล่างนะครับ อันนี้ก็คือเขาจะของพี่กลยุทธ์เขาจะให้ทำแบบนี้นะครับ แต่ถ้าบางท่านก็บอกว่ามันอาจจะมองไม่เห็นบางท่านก็บอกว่ามันไม่สะดวกไม่สบายนะครับ ก็ใช่นะเพราะว่าคือไปมองในรถมันเป็นยังไงไม่รู้นะครับ มันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ ส่วนระบบภายในนี่ระบบภายในสวยสดงดงามนะครับ อันนี้ก็คือล้างทำความสะอาดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเบาะหุ้มให้ใหม่ ระบบไฟฟ้า ตรวจเช็คให้ใหม่แอร์ล้างใหม่ครับ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ ถ้าตัวไหนที่ว่าชำรุดเสียหายนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่นะครับ หรือว่าหาใส่ให้มันครบนะครับ เช่นเคยถาดวางรองเท้า ถาดวางทำให้นี่ โอ้ตกใจหมดนึกว่าจะบีนะครับเรามาดูช่วงล่างที่ว่าเป็น LC นะครับสังเกตง่ายๆ ก็คือน้องเขาจะมี carrier 2ลูก นะครับแล้วก็ roller น้องเขาจะมีอยู่ 7 ลูกนะครับโกเบนะครับถ้าเดินมาจะมา 6 ลูกนะครับในนั้นมี 7 1 2 3 4 5 6 7นะครับแล้วก็ตัวนี้ ลูกค้านะครับให้ทำเราใส่กาดกลางนะครับ อันนี้กาดกลางตัวเดียวกันกับ SK 140 นะครับสำหรับท่านใดถ้าจะซื้อมาใส่ก็ได้ แต่อันนี้คุณลูกค้าซื้อมานะครับ เราใส่ให้นะครับ ถ้าให้เราใส่ให้จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็เช่นเคย เสริมฟิล์มนะครับ อันนี้ช่วงล่างมาสวยมากเลยนะครับนี่ใบแท็กมาเดิมๆนะครับ70 เซนนะครับนี่มาสวย carrier 2ลูกนะครับนี่ช่วงลงช่วงล่างเราทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ แล้วก็น้ำมันตัวเดินเช่นเคยครับเปลี่ยนถ่ายท่านใหม่หมดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ เช่น พวกแผงนะครับ พวกแผงพวกแบตเตอรี่ต่างๆนะครับทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่ แผงนี้เราก็เจาะให้ใหม่นะครับนี่เจาะให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็หม้อน้ำล้างให้ใหม่ครับ อุปกรณ์ภายในนี่ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ภายในนี้เราก็ล้างให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วกรอง อากาศจะอยู่ด้านใน <coughs> กรองอากาศอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ทำการ เปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็รวมถึงแบตเตอรี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่ นะครับแบตเตอรี่ ติ๊บนะครับ GS นะฮะอันนี้ก็คือเป็นแบตเตอรี่ใหม่เลยนะครับผมนี่ เช่นเคยนะอย่างที่บอกไปครับแผงข้างเจาะให้ท่านใหม่นะครับ แล้วก็สีสันโอ้อันนี้จะพิเศษมานะครับ คือ ถ้าเป็นรถ LC นะครับน้องเขาจะมีเวทถ่วงหลังนะครับ หรือว่ามีก้อนถ่วง บางท่านก็เรียกเวท บางท่านก็เรียกเหล็กถ่วงนะบางท่านก็เรียกว่าอะไร ไอตัวเกาะนะครับ ก็คือเข้าใจตรงกัน ตัวนี้น้ำหนักน้องเขาอยู่ประมาณ 1 ตัน น้อยๆแน่นี่ลูกพี่ไม่เป็นเบาๆนะครับได้ถึง1 ตันนะครับ แต่ถ้าผมเดี๋ยวนี้มันกี่โลหนึ่งเดี๋ยวนี้มันตกโลละ10ละตีเป็น15 บาท 15 บาทคูณพันนะฮะ โอ้เฉพาะ ถ้ามีโจรขโมยไปนะครับ ถ้าไปขายร้านเสด็จท่านจะได้15,000นะครับก็แต่ท่านอย่าลืมนะครับ หนัก1 ตันไม่แม่นสิมานังจะมาลักของเขานะถอนน็อตแล้วโยนหึ่มนะครับ อันนี้คือหนัก1 ตันนะครับ <coughs> โอ้อากาศมันเย็นนะครับ วันนี้ที่สมุทรปราการหนาวแล้วนะฮะแต่อุบลก็หนาวแล้วนะครับ ที่แรกว่าจะเล่นอุบลก็หนาวยังอุบลก็หนาวแล้วครับส่วนปั๊มไฮดรอลิกนะครับก็เช่นเคยครับ K7V นะครับอันเดียวนี้ ต่อเป็นยี่ห้อโกเบโก้นะครับ แต่ตามจริงให้น้องเขาเป็นข้าวหวา นะครับ ตอนนั้นเราบอกว่าเป็นปั๊มของอะไรนะ ไอ้ข้าวไอ้อะไรวะ ยามะไอ้อะไรวะ คายาบ้า <laughs> ตอนนั้นบอกว่าเป็นคาวาตามจริงน้องเขาเป็นคาวาเด้อนะครับ ก็ตระกูลของโกเบนะครับ ก็ใช้คาวากันมานะครับตั้งแต่ อ้อนแต่ออดตั้งแต่ 120 Mark 3 Mark 2 นะครับ K3V นะครับก็ว่ากันไป นี่มาดูทางด้านของด้านปั๊ม control นี่สวยนะครับนี่ อันนี้คือเดิมๆนะครับ อันนี้เราไม่ได้แกะ นะครับ เวลาเราตรวจเช็คนะครับ หลายๆท่านที่ติดตามเราทางช่อง YouTube ก็จะเห็นว่าเราแกะหมดเลยนะครับ แต่เหลือแต่ control ข้อล่ออยู่นะครับตรงกลางนะครับ แล้วก็ตัวปรับ control ต่างๆ ก็เราทำการตรวจเช็คให้ท่าน แล้วก็ถังโซล่าล้างใหม่แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองให้นะครับ แล้วก็สลักนะครับสลักโคนมุมต่างๆ นี่เราทำการตรวจเช็คแล้วก็เปลี่ยนบูชเปลี่ยนสลักให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็พูดง่ายก็คือออกไปนะครับ ก็ถือว่า แน่นๆนะครับ แล้วก็ มีนะครับกระจกมองข้างซ้ายขวา นะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างนะฮะที่เราติดให้ท่าน <coughs> ส่องสว่างไอกระจกมองซ้ายขวานะครับก็คือเข้าสำหรับเข้างาน safety แล้วก็นู่นครับเราจะมี ไฟเลน ก้อนกลมๆแป๊บๆแป๊บๆอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเราติดตั้งให้นะครับ ก็คือเพื่อคุณลูกค้าทำงานในไซต์งานในงาน safety ต่างๆนะครับ มีให้เสร็จสรรพเรียบร้อย ส่วนระบบ boom arm อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวนี้ยาว 12 เมตร 50 เซนนะครับ อันนี้คือผมวัดตั้งแต่โคนมาถึงปลายฟันนะครับ แต่ในระบบของมันมันจะเขียนว่า 12 เมตร 30 นะครับนี่ก็คือนี่อันนี้คือเราวัดถึงปลายฟันเมื่อกี้นะครับ แล้วก็บูชสลัก พวกนี้ครับทุกจุดนี้เราก็ทำการ ตรวจเช็คให้ท่านนะฮะแล้วก็ซีลกระบอกนะครับซีลกระบอกทั้ง4กระบอกนี้ทางการตรวจเช็คให้ แล้วก็ของญี่ปุ่นนะครับ มาเขาจะดีอย่างหนึ่งเขาจะมีระบบ safety ครับเห็นไหมครับ จะมีระบบ safety นะครับจะมีตัวค้ำให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อย เวลาเคลื่อนย้ายนะครับ หลาย ๆ ท่านที่มองเห็นว่าเวลา รถบางนานะครับทำการเคลื่อนย้ายเราจะใส่ตัวค้ำนะเพื่อไม่ให้มันกระแทกกระบอกนะครับ แล้วก็บุ้งกี นี่เราเปลี่ยนเป็นแบบฟันร้อยข้างนะครับ ให้คุณลูกค้านะครับ อันนี้เป็นของ PC 60 นะฟันแล้วก็ด้านข้าง เสริมให้หน้า arm เสริมให้ใหม่นะครับ เป็น3เส้นนะครับด้านหลัง เดิม นี่ด้านหลังเริ่มเป็นแบบนี้ครับ เรียบ อันนี้คือเราไม่ได้เสริมนะครับ อันนี้คุณลูกไอเสริมมาจากที่ญี่ปุ่นเลยนะครับยังไม่ถึงเนื้อนะครับ เนื้อมันอยู่นี่ นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่หายากนะครับสำหรับ บูมยาว 12 เมตรนะครับ ในตระกูล 135 นะครับ หายากมาก อ่ะ เรามาดูระบบภายในกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองรถให้ท่านดูนะครับ เพื่อเป็น กระใสบือกระใสว่าท่าน
กระใสหายก็เฟกเรา
กระใสให้ก็เฟกเรานะครับ เอาอยู่บอกว่าถือกัน ก็ตะกล้อง เครื่องหัวว่างไหนย่ายัง
แค่ซ่า
ย่าซ่า ทีมงานผมเนี่ย ก็จะมีน้องเอิร์ธ แล้วก็น้องมุตานะครับทีมงานเราไม่ต้องพูดถึงครับ ตกเย็นนี่ก็คือว่าอย่าครับอย่าช้า ครับเรามาดูภายในนะครับภายในนะครับ เราก็ทำการล้างทำความสะอาดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ทุกอย่างนะครับ ทุกระบบนะครับ ผมก็ทำให้ท่านแบบ จัดได้ว่าสุดๆนะครับ ระบบต่างๆนะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็เบาะเราจะมี ตัว หุ้มให้นะครับ จะมีปลอกหุ้มเบาะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดสวิตช์ นี่ สตาร์ท อ้อลืมบอกไปนะครับ ถ้าเป็นรถบูมยาวนะครับบูมยาวนะครับมานะครับโหมดของเขาจะมีแค่โหมด A เด้อเห็นไหมครับนี่ ปรับบ่ได้นะครับ ปรับบ่ได้นะครับ จะมีแค่โหมด A แต่อย่างอื่นเหมือนกันหมด PM เหมือนกันหมด นะครับ ต่างๆขี่น้ำ เหมือนกันหมด อ้าว โอ้ยผมยังไม่กดออกอ่ะ ที่ปัดน้ำฝน ต่อตาย auto เข้า reset นะครับเหมือนกันไฟบูม ไฟหัวเก๋ง ไฟเหลน แอร์พร้อม นี่ แล้วก็มีที่ จุดบุหรี่หรือว่าไว้สำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับมี safety ติดวิทยุให้ใหม่ครับ คันเร่งเดี๋ยวนี้อยู่ที่ อันนี้เราอยู่ที่โหมด A นะครับแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด A นะครับแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นโหมด A นะครับแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นโหมด A นะครับเพราะว่าบูมยาวมีโหมดเดียวครับมีแค่โหมด A นะครับ แต่อย่างอื่นเหมือนกันหมดนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่ วิทยุติดตั้งให้ท่านนะครับแล้วก็ภายในล้างทำความสะอาดนะครับให้เสร็จสรรพเรียบร้อย นับ อ้าว ไฟคือบ่ติด โอ้ไฟบ่ติด ครับเดี๋ยวดูให้ใหม่นะครับ น่าจะ มันหลุด อ่ะ ต่อไป เราจะมาลองระบบกันนะเพราะว่าวันนี้บรรยากาศดีมากนะครับไม่ร้อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องมุตตา เป็นคนพา นะครับขออนุญาต เลื่อนเบาะนะครับเกิดมาขาสั้นครับ อ่ะ เราจะมาลองระบบออโต้กันก่อนนะครับ ยกครับ สวิงครับ มุงกีครับ อาร์มครับ ตัวเดินครับ ลุยกันเลย โอ้เร็วดีแท้ โอ้เร็วดีครับ นี่ดูความยาวดูความยาว ไป ขีดไว้หน่อย เนี่ย ปีนี้นะฮะว่าช่วงน้ำท่วมเนี่ยรถคอยาวนี่ขายดีนะครับเนี่ยครับตัวนี้ก็ออกติดกันเลยนะครับนี่คันที่2แล้วนะครับ แต่ถ้าไล่ตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วนะครับอันนี้ถือว่าเป็นคันที่3ครับ เพราะว่ารถเรามาไม่ทันนะครับก็ยังเหลืออยู่เด้อนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ยังเหลืออยู่เป็นตระกูลของโคมัสุครับถ้าเป็น120นะเป็น120รุ่น6 EO ครับราคาค่าตัวน้องเขาก็อยู่ประมาณ1.9 ล้าน ครับ1.9 ล้านเก้า 1.95 นะครับ ก็คือทำให้ใหม่หมดเสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้โอ้รุ่น6นะครับรุ่น6ก็อยากจะอธิบายให้ FC ทุกท่านนะครับได้เข้าใจกันครับรุ่น6มันจะมีรุ่น6ธรรมดา 6E 6ZE 6Z 6EO นะครับของบริษัทบางนาแทรคเตอร์นะครับของเรามีแต่ 6EO ตอนนี้นะครับ 6EO นี่จะเป็นปี 2006 2007 นะครับ แล้วก็ปี 2008 นี้ก็จะเป็น 120 รุ่น 8 นะครับจะสตาร์ทที่ปี 2008 นะครับบางท่านก็จะหารุ่น 7 แต่ผมไม่มีครับรุ่น 7 เราทำรุ่น 7 ญี่ปุ่นเขาไม่ทำครับเราก็ไม่ได้เอาเข้ามาเด้อนะครับรุ่น 7 ก็ต้องหาซื้อรถยุโรปเอานะครับสำหรับท่านใดที่ มองหานะครับ120 130 รุ่น 7 นะครับของญี่ปุ่นไม่มีนะครับอันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับ FC ทุกท่านด้วย นี่ครับเบิงครับ นี่ นิ่ม เสียง มอเตอร์สวิงนิ่งเงียบมาก นี่ สวยครับ นี่ ผมว่าเวลาทำงานพี่เขาคงไม่เร่งเครื่องเยอะขนาดนี้นะครับ เนี่ยเพราะมันเอาไม่ทันนี่ผมยังยั้งมือครับ เดี๋ยวผมขอเบาลงมาหน่อย เบาลงมาให้เหลือประมาณ7นะครับ อันนี้โอเคหน่อย เนี่ยครับเนี่ย smooth มือมากครับเนี่ย เอา โอ้ นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ พวกบูชสลักต่างๆ นะครับ ทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ บูมต่ออาร์ม โคนบูม ทุกจุดนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพับให้ดูครับ เดี๋ยวอันนี้จ้ำก่อนนะครับ อึ๊บ ดับเครื่องไปเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่ต้องขึ้นลงกันหลายเที่ยวนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ตอนนี้เขาจะมีระบบเซฟตี้นะครับ เวลาเราเคลื่อนย้ายนะครับ ก็จะถอดสลักตัวนี้ แล้วก็จะค้ำนะครับ เขาจะมีตัวล็อกให้เด้อ นี่มีตัวล็อกให้ครับ แล้วเสียบใส่ครับ นี่ดูนะครับ บูมอาร์มนี่สวยเลยครับ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะครับ อันนี้สลักนี้เราก็ทำให้ อันนี้สลักนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นี่ดูครับ ทุกอย่างแป๊บดูสวยครับ นี่ สี่กระบอกนะฮะ สี่กระบอก สี่กระบอกนี้อย่างที่บอกไปครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นี่ฟันเป็นแบบไร้ข้างครับ ด้ามอาร์มเสริมให้ท่านใหม่นะครับ อันนี้บูมอาร์มยาว 12 เมตร 50 นะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหาอยู่นะครับ นู่นครับ เรายังมีเหลืออยู่ 2 คันนะครับ เป็น 120 รุ่น 6 EO ทั้ง 2 คันเลยนะครับ บูมอาร์มยาว 14 เมตร อันนั้นยาวออกไปอีกนะครับ <coughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับ กับการพา FC ทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ สินค้าของเรา หลังจากเราได้ทำการซื้อขายกับคุณลูกค้านะครับ ก่อนที่เราจะจัดส่งถึงมือคุณลูกค้านะครับ อันนี้ก็คืออยากให้ FC นะครับ ได้ดูได้รู้นะครับว่าซื้อรถจากบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยจะออกมาเป็นแบบนี้ โอ้ คลิปตัวนี้เรามีรีวิวลงอยู่เนาะ นะ ใช่ไหมมุตา เรามีถ่ายกันอยู่นะตอนนั้นน่ะ ที่ว่าตอนที่ว่าน้องมาใหม่ๆ คันนี้นะ ที่บูมอาร์ม 12 มีนะครับ ท่านก็ย้อนไปดูนะครับ ที่วิดีโอตัวเก่าของเราได้นะครับ ว่าตอนที่น้องมานั้นเป็นสภาพแบบไหน แล้วก็ตอนนี้น้องเขาเสร็จสรรพเรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่อง พร้อมจะออกไปหาเงินหาทองให้กับเจ้าของแล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ กับผมนะครับ บ่าวโจ้พร้อมกับน้องมุกนะครับ พร้อมกับทีมงานบริษัทบางนาแทรคเตอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ต้องขอตัวลา FC ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าพรุ่งนี้ถ้ายังครึ้มๆอยู่ เดี๋ยวเราจะรีวิว 200 ให้ FC ได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้กับผมบ่าวโจ้เมืองอุบลพร้อมกับน้องมุกเมืองเสือโก้ก เหล่าเสือโก้ก ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ